ไผเล่นคลิปเรียวที่ว่าสิสร้างรายได้อะ ตอนนี้คลิปเรียวมีรายได้แล้วเดะนี่ หมายถึงว่าบริษัท Meta บริษัทของ Facebook อะ เขามีรายได้แล้ว เขามาตั๋วให้เราเล่นพี่น้อง เขาดึงเรามาจาก TikTok ซื่อๆ เอาผมสิให้เบิ่งหยังเด้อ ของ Meta เด้อ ของ Facebook อะ Meta เป็นหุ้นของของ Facebook ครับ คือผมเริ่มเล่นตั้งแต่นี่แหละ ประมาณช่วง ก่อนจะสิ้นปี สองพันยี่สิบ ก่อนจะเริ่มปี สองพันยี่สิบสามมั้งประมาณกลางๆเนี่ย เบิ่งพี่กราฟมันขึ้นอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้ แล้วมามื้อวานมื้อก่อนเนี่ย เขาแจ้งผลประกอบการ นี่ มื้อนี้ กราฟแท่งนี้ขึ้นบักสูงเลยนี่ จาก ประมาณ สามร้อยเก้าสิบหกจุดแปดสี่ เหรียญ พู้นมาปิดอยู่สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่เหรียญ เจ็ดสิบสี่เหรียญพู้นน่ะ เอ้ย ไอ้มาเพิ่นละรวยเป็นหยัง บัดพวกเรานี่ติพากันเล่น พากันซื้อหยัง ซื้อดาวแจก ค่าดาวอะ แพงกว่าไอ้ที่คนได้ดาวเอาไปขึ้นเงินอีกเป็นเท่าตัว นี่แหละเขาฉลาดเขาดึงเรามาจาก TikTok เพื่อมาเล่นคลิปเรียว แต่ที่ไหนได้เขาอะได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ เราก็คือจั่งเม้าอะแหละ ถูกเขาล่อให้ไปทางพู้นก็ไป ให้ล่อไปทางพี้ก็ไป ถ้าอยากรวย คือบ่ซื้อหุ้นเขานี่ ซื้อหุ้นของไอ้ Facebook นี่ เขารวยเราก็รวยนำเขานี่ เราไปเล่นคือจั่งเราเป็นทาส สมมุติว่าไอ้ Facebook อะเป็นนายจ้าง เราอะเป็นลูกจ้างเขา ลูกจ้างในการไปเบิ่งคลิปของเขา หรือว่าไปพากันไปเบิ่งกดไลก์กดแชร์กันแม่นบ่ เราอะเป็นเม้า ส่วนตัวเขาอะได้เงินขึ้นอยู่พี้ ฝากไว้ให้คิดครับ อยากรวยต้องทำธุรกิจ แต่ถ้าเกิดเราไม่เก่งธุรกิจ เราก็จ้างคนที่เก่งธุรกิจมาทำธุรกิจให้เรา แต่ถ้าเราไม่รู้จะจ้างใครนี่ไง ซื้อหุ้นในพวกที่เขาเก่งธุรกิจอยู่แล้วเนี่ย Meta เนี่ย Facebook นี่ เอาอีกอันนึงบ่สิบอกเอา เอ็น วี ดี เอ นี่ อันเนี้ยมันเฮ็ดเกี่ยวกับ เอ ไอ เฮ็ดแผ่นชิปประมวลผล เอ ไอ พวกที่ว่าเขาไปพิมพ์ลงไปในคอมแค่เป็นพิมพ์ตัวหนังสือออกมาเป็นภาพ พิมพ์แค่ตัวหนังสือออกมากลายกลายเป็นไฟล์วิดีโอ เขาใช้เขาใช้ชิปของบริษัทนี่นี่เนี่ย เอ็น วี ดี เอ เนี่ย อยากรวยก็ซื้อหุ้นนี่ครับ โอ้ซื่อๆสา แต่ผมบ่ได้ซื้อหรอก Facebook นะเสียดายจัง